นิรันดร์ กัลยาณมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ในนามของข้าราชการ ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์และผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท หมู่เฉลิมพระเกียรติณวัดบุรพารามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แห่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิริธร รัชสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ซึ่งเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทยตลอดมา เนื่องในโอกาสอันเป็นสุภมงคลนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระราชกุศลด้วยการบรรพชาอุปสมบท พระภิกษุสามเณรเพื่อเฉลิมพระเกียรติและขอถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจผลบุญแห่งปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้พร้อมทั้งอานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์โปรดอภิบาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวงพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจขอทุกสิ่งจงสำลิดดังพระราชหฤทัยปรารถนาเป็นมิ่งขวัญของข้าพุทธเจ้าทั้งหลายตราบจีรัตติกาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม